ปกุะจิตนี้ผุดพองแต่ต้องเศร้าหมองด้วยอุปกิเลสที่จอรมาปุถุชนผู้ไม่ได้สดับย่อมไม่รู้ข้อนั้นตามเป็นจริงผู้ไม่ได้เรียนรู้ย่อมไม่มีการอบรมจิตส่วนอริยะสาวกผู้ที่ได้ฝึกฝนปฏิบัติด,ดีแล้วย่อมทราบข้อนั้นตามเป็นจริงอริยะสาวกผู้ได้สดับ ย่อมมีการอบรมจิตปุกุศลเราไม่เล็งเห็นธรรมะอื่นแม้สักอย่างที่เปลี่ยนแปลงได้เร็วเหมือนจิตท่านจงกำหนดจิตระลึกถึงคุณของพระอรหันตสตัมมาสัมพุทธเจ้าคุณของพระธรรมคุณของพระสงฆ์ศีลอันดีงามของตนทานที่ท่านสละแล้วและเทวดาที่แตกต่างกันในทานศีล และการปฏิบัติภาวนาเมื่อท่านกำหนดจิตระลึกถึงอยู่ดังนี้หรืออย่างใดยอย่างหนึ่งในคราวนั้นจิตของท่านย่อมไม่มีราคะโทสะโมหะครอบงำย่อมเป็นจิตตรงโดยการระลึกถึงอยู่ย่อมได้ความเข้าใจในอัตถธรรมได้ความปราโมทอันประกอบกับธรรมได้ความปราโมทแล้วปิติก็เกิด วิติเกิดแล้วกายก็สงบกายสงบแล้วก็ได้ความสุขได้ความสุขแล้วจิตก็ตั้งมั่นอันนี้แหละเรียกว่าพูดถึงความสงบถึงความไม่มีทุกข์ถึงกระแสธรรม